สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของทางเพื่อนบ้านเราที่ก็จะมีหลายอย่างที่เขาจะมาขัดแย้งกับเรา แล้วก็มีหลายอย่างที่เขาจะพยายาม Copy ซึ่งแน่นอนนะครับว่าพอมีการ Copy มันก็มีข่าวแต่ว่ามีข่าวเนี่ยมันก็มาถึงฝั่งเรานะครับ มาถึงหูว่าอ้าวเขามา Copy ของเราอีกแล้ว อย่างที่บอกนะครับว่าหลักๆเลย ผมเชื่อว่าหลักคิดของเขมรในการที่เขาจะทำบางอย่างหรือ Copy หรือเคลมอะไรบางอย่างมันไม่ใช่แค่ศิลปะวัฒนธรรมหรือสิ่งที่มันมีมานาน ไม่ว่าจะเป็นชุดไทยหรืออะไรต่างๆ แต่อะไรที่ ชาวต่างชาติพูดถึง และเป็นจุดเด่นของไทยเนี่ยเขาเอาหมดอย่างกรณีนี้ครับที่มีการพูดถึงตั้งแต่ช่วง 12 เมษายนที่ผ่านมานะครับแล้วก็มาเป็นข่าวอีกครั้งหนึ่งตอนนั้นผมก็ไม่ทันได้เห็นข่าวก็เลยเอามาทำอีกทีหนึ่งก็คือเรื่องของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิที่พูดชื่อนี้ก็คือไม่ใช่ของฝั่งไทยด้วยเป็นของเขมรนะครับที่เขามีการสร้างเลียนแบบของเรารูปร่างอาจจะไม่เป๊ะแต่ว่าก็มีความใกล้เคียงแถมตั้งชื่อแบบนี้ด้วยหลายคนก็งงนะครับว่าเอ้าคุณไปตั้งชื่อแบบนี้ทำไมคุณเคยรบที่ไหนมาถ้าย้อนประวัติศาสตร์หรืออะไรต่างๆเขาไม่เคยรบหรือไม่เคยไปสู้ไปสงครามอะไรหนักๆเลยนะครับมีแต่ช่วง ที่เขาอยู่ในอาณานิคมก็คืออยู่เป็นส่วนหนึ่งของประเทศของไทยเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปรบหรือว่าอะไรเลยมีแต่ทหารไทยเนี่ยไปรบพอทหารไทยไปรบหรืออะไรเขาก็สร้างอนุสาวรีย์ไม่มีเขมรนะครับช่วงนั้นยังไม่มีเขมรด้วยซ้ำแล้วก็พอแยกประเทศมาเขาก็ไม่เคยไปรบกับใครเพราะว่าไทยก็ไม่เคยไปลุกลานมีแต่เขานะครับที่จะมีหาเรื่องเป็นระยะเป็นระยะหรือถ้าย้อนแต่เก่าก่อนเลยมันก็ไม่มีอะไรอยู่ดีนะครับผมก็เนี่ยหลายคนก็งงว่าคุณไปรบกับใครที่ไหนมาก่อน <laughs> มันก็ไม่มีแล้วต้องถามอีกนะครับว่าทำไมเพิ่งคิดจะสร้างถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องที่คุณเคยรบมามันก็ควรจะเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจก็ควรจะสร้างกันมาก่อนหน้านี้แล้วไหมแต่มันก็ไม่เคยมีการสร้างอะไรแต่อย่างใดก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวนะครับว่าอ้าวคุณมาสร้างเลียนแบบเราทำไม <laughs> นี่ก็เป็นภาพของอนุสาวรีย์ชัยของเขาครับแหมอยากไปอ่านประวัติเหลือเกินถ้าเกิดว่าสร้างเสร็จแล้วจะมีประวัติความเป็นมาหรือเปล่าว่าไปสู้รบกับใคร <laughs> ไปชนะใคร คือมันจริงๆมันควรจะสร้างนานแล้วถ้าเกิดว่ามันมีความสำคัญต่อประเทศ เนี่ยครับดูกันแบบชัดๆพื้นที่ก็ค่อนข้างโล่งๆดูสวยงามมีป่าเขาอะไรประมาณนี้ นี่ก็เปรียบเทียบ2รูปครับรูปบนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิของไทย รูปล่างก็อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิของเขมร อะไรจะต้องมาตั้งชื่อเหมือนกันอันนี้ผมไม่เข้าใจเลยก็ตั้งชื่อให้ต่างกันไปก็ได้ สงสัยอยากจะมีความเป็นไทยมาก ทำให้ชาวโซเชียลก็ไม่พอใจเลยทีเดียวเพราะว่าการตั้งชื่อโอเคมันอาจจะเหมือนกันได้แต่นี่มันเหมือนเป๊ะเกินไปหรือเปล่าแล้วคุณเคยไปรบกับใคร นั่นน่ะสิครับเคยรบกับใครถ้าเกิดว่ารบตั้งแต่สมัยโบราณกาลเลยแบบสัก 200-300 ปีหรืออะไรเนี่ยมันก็ควรจะสร้างตั้งแต่ตอนนั้นแล้วการสร้างในตอนนี้เหมือนกับว่าเหตุการณ์อาจจะเกิดขึ้นไม่นานแต่จริงๆแล้วเนี่ย ปกติทั่วประเทศทุกประเทศเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรที่มันเป็นความทรงจำเขาก็จะสร้างทันทีทิ้งระยะเวลาไม่กี่ปีนี่เพิ่งคิดจะมาสร้างนะครับเหมือนกับว่าเมื่อสัก 10-20 ปีเขาไปรบชนะใครมา ก็ไม่มีเลยนะครับแล้วก็ เรื่องของเรื่องคือ ทำไมนั่นแหละครับผมทำไมถึงเพิ่งคิดจะมาสร้างเอาตอนนี้แล้วก็ตั้งชื่อเนี่ยเหมือนประมาณว่าทำให้เกิดการเข้าใจผิดหรือไม่ก็ว่ากันไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ